สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ ความท้าทายที่กรมการค้าภายใน DIT กำลังเผชิญ สวัสดีครับค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคใต้กำลังเป็นที่จับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน กรมการค้าภายใน DIT ได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดโดยนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมได้รายงานว่าพื้นที่ได้รับผลกระทบหลักๆได้แก่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุงและปัตตานีซึ่งความเสียหายนั้นส่งผลกระทบต่อหลายด้านไม่ว่าจะเป็นแหล่งเพาะปลูกพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงการขนส่งสินค้า แล้วอะไรคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด นั่นก็คือความเสี่ยงที่สินค้าบางชนิดอาจขาดแคลนในระยะสั้น เนื่องจากห้างสรรพสินค้าและร้านค้าบางแห่งต้องปิดให้บริการชั่วคราว หรือไม่สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติเพราะเส้นทางเข้าออกถูกน้ำท่วมและมีปัญหาด้านความปลอดภัย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับค่ะ กรมได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างเต็มที่ โดยได้ประสานงานกับผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายให้เตรียมสต็อกสินค้าไว้พร้อมและเร่งส่งสินค้าเข้าสู่พื้นที่ทันทีที่เส้นทางเอื้ออำนวย สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการควบคุมราคาและป้องกันการกักตุนสินค้ากรมได้กำชับให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ประสบภัยและใกล้เคียงลงพื้นที่ตรวจตราอย่างใกล้ชิดเพื่อตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าในราคาปกติ การแสดงป้ายราคาให้ชัดเจนและห้ามขายแพงหรือกักตุนสินค้าโดยเด็ดขาดหากพบการกระทำผิดจะมีโทษตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช 2542 และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแม้ว่าอาจมีสินค้าบางชนิดที่สะดุดจากปัญหาการขนส่งบ้างแต่กรมพร้อมที่จะประชุมกับผู้ผลิตและผู้ค้ารายใหญ่ทันทีเพื่อวางแผนการระบายสินค้าเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงและปรับเส้นทางขนส่งสินค้าให้เหมาะสมที่สุด นายวิทยากรได้เน้นย้ำว่ากรมการค้าภายในจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวันและพร้อมที่จะดำเนินมาตรการเสริมทันทีหากมีสัญญาณการขาดแคลนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่เป็นธรรมและได้รับการบริการอย่างต่อเนื่อง คำถามชวนคิดคุณคิดว่ามาตรการของกรมการค้าภายในเพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้หรือไม่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้างที่คุณอยากให้ภาครัฐดำเนินการมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับค่ะ